One two three ไปไป เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกไหม ใครสักคนเข้ามา มารักแต่เราชอบแต่เราเราก็ได้ไม่ชอบเขาว่า รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันต้องรอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่เคยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกันโอ้ สักที มือขวาขึ้นมา ต้องรอจนวันสุดท้ายฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที
ใช้ไสยศาสตร์นี่แหละทีมงาน
อาจจะใช้แม่ลูกสองครับปัก
คุณสแตมนี่นะครับคุณแสตมป์อยู่ในบูธของไวตามิล อ่าจุดนี้จุดนี้เอ็กซ์ต้าทุกคนต้องปรบมือนะครับ ชื่องานคอนเสิร์ตครั้งนี้คือไวตามิลเสนอแสตมป์ฟ้าผ่าหรือแสตมป์ผ้าป่าครับผมชื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ไวตามิลเสนอแสตมป์ฟ้าผ่าหรือผ้าป่าครับผม
ฟ้าผ่าครับ
ฟ้าผ่าอ้าวขึ้นไปถูกต้อง
ผมต้องขึ้นมาใกล้คุณอ่าอย่างเงี้ย
ขึ้นไปไหนดี
เอาขึ้นต้องขึ้นมาข้างหลังใช่ไหม
จาก
นอกจากว่าอยู่ๆก็พูดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่น่าจะ สนุกดีนะครับคือเราไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตก็จะเล่นในที่ตามที่เล็กๆต่างๆเกินคาด
อ่า อืม
ก็เลยคิดว่าฟ้าผ่าเนี่ยมันน่าจะ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ
ดูเปรี้ยงปร้าง
ใช่แบบว่า มันก็ได้ฟ้าผ่าก็ตลกได้สนุกก็ได้สนุกมันก็ได้ฟ้าผ่าก็ได้จะลึกซึ้งก็ได้ฟ้าผ่าก็ได้ก็รู้สึกว่าเออชื่อนี้มันเหมาะดีครับ
อื ม ครับ อืม อันที่จัดงานครับผมสำหรับงานครั้งนี้
อันนี้ง่ายมาก
จัดที่ สวนอัมพรหรือเสาชิงช้าครับ
ลีน่าครับ
ถูกต้องครับขึ้นไป
โอ้โห มีคำถามหลอกด้วยนะครับ
ถ้าพี่ปัญญาเดินอยู่แถวนี้นะครับแกอาจจะยืนแล้วก็มองดูนาทีที่เปิดขายบัตรกับสิบห้านาทีข้อไหนถูกต้องครับ
ยังไม่หมดนะครับ
เอายังไม่หมดเหรอครับเนี่ย
เหลือบานเลยครับตอนนี้
อ๋อเหลือบานเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อยังยังยังไปซื้อได้นะครับ
ยังซื้อได้กันอยู่นะครับ
ตามร้านขายของชำหน้าบ้านของท่านไม่มีขายนะครับ
ไม่ใช่ครับไทยทิเก็ตไทยทิเก็ตเออนะ
ให้ไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ใช่ครับยังยังมีหลุดจองอยู่เพียบเลยนะครับขอฝากด้วยนะครับ
สักที่รักเธอหลบไปพักก่อนสักระยะยืนอยู่ตรงนี้อาจมรณะเธอเข้าใจไหม คำพูดเธอเมื่อกี้ได้ปลุกอสูรที่นอนหลับไหลนอนอยู่ส่วนลึกข้างในจิตใจของฉันให้ตื่นอีกแป๊บหนึ่งเขาของมันจะลอยขึ้นไปบนฟ้า สัตว์เลื้อยคลานจะมาไม่มีที่ยืน ฉันจะไม่ใช่คนเดิมได้โปรดเชื่อฉันเธออย่าเพิ่งขัดขืนก่อนมันจะสายสัตว์ประหลาดกำลังจะออกมา ยังมีเวลารีบหลบไปให้ไกลฉัน อีกกี่สิบนาทีเราค่อยพูดกัน ฉันจะควบคุมมันไม่ได้แล้วเธอ ก่อนที่เขาของมันจะลอยขึ้นไปบนฟ้า สัตว์เลื้อยคลานจะมากันเป็นฝูงใหญ่ คิดจะเจรจาเก็บข้าวของที่จำเป็นแล้วรีบไป ก่อนมันจะสายสัตว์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  สัตว์ประหลาดกำลังจะออกมา ยังมีเวลารีบหลบไปให้ไกลฉัน อีกกี่สิบนาทีเราค่อยพูดกัน ฉันจะควบคุมมันไม่ได้แล้วเธอ สัตว์ประหลาดฝัน ได้แต่คุกเข่าบอกเธอว่าเสียใจ ฉันคือเธอ ให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส และแม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความ มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมาย แต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีพวกคุณเป็นจุดหมายร้องพร้อมกัน ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอเสียงให้สปอนเซอร์ทุกคนหน่อยครับนะครับ ในวันที่โลกไม่ทิ้งเธอไป ในวันนี้เราทุกคน เราจะร้องพร้อมกัน อ่ะก่อนไปคอนเสิร์ตนะครับบอก ว่าจะให้เธอจนกว่า เธอคือความ ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ มันคงเป็นความรัก บอกมือพร้อมกันครับ
โอ้โห มันคงเป็นความรัก พบกับคอนเสิร์ตเต็มที่แน่นอนนะครับ โอเค มันคงความรัก ขอบคุณมากนะครับ จบแล้วนะครับตอนนี้